สวัสดีครับ PenRaf Channel วันนี้มาทำเปรียบเทียบ Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 และก็รุ่นที่ 2 กันดูนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของการสนับสนุนการใช้งานร่วมกับ iPad นะครับ ในตัว Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 จะรองรับ iPad ที่มีอินเทอร์เฟซที่เป็น Lightning เป็นหลัก ตอนนี้ที่มีใช้กันอยู่ก็เป็น iPad รุ่นเริ่มต้นนะครับ อย่างเช่น iPad Gen 8 แล้วก็ iPad Air ในรุ่นที่เป็นรุ่นที่ 3 ลงมา สำหรับ Apple Pencil ในรุ่นที่ 2 ก็จะรองรับ iPad Pro นะครับ ส่วน iPad Air ก็จะรองรับ iPad Air รุ่นที่ 4 ที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของราคานะครับ ซึ่ง Apple Pencil ในรุ่นที่ 2 มีราคาที่สูงกว่าในรุ่นที่ 1 อยู่ประมาณเกือบพันบาท มาพร้อมด้วยฟีเจอร์ Magnetic Charge และ Double Tap เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกัน มาดูที่บรรจุภัณฑ์กันก่อนนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกล่องบรรจุภัณฑ์ของ Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 กับรุ่นที่ 2 จะพบว่ามีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับ ในขณะที่ความยาวของกล่องตัว Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 จะมีความยาวที่มากกว่าเล็กน้อย สำหรับการดีไซน์ก็เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็คือบริเวณด้านหลัง ถ้าเราพลิกไปดูด้านหลังนะครับ เราก็จะพบว่าด้านซ้ายมือนะครับ จะมีการบอกเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่ และเรื่องของและการใช้งานร่วมกับ iPad ในเรื่องของ Interface Lightning และ Magnetic และสิ่งที่ผมเพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับ ก็คือเรื่องของการเปิดกล่องตัว Apple Pencil ตัว Apple Pencil รุ่นที่ 1 นะครับ จะดึงเปิดบรรจุภัณฑ์มาทางด้านฝั่งที่เป็นด้านปลายของ Apple Pencil ในขณะที่ Apple Pencil รุ่นที่ 2 จะดึงอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นตรงข้ามกัน ภายในกล่องนะครับมีลักษณะคล้ายคลึงกันก็คือเรื่องของคู่มือนะครับที่มีให้มาทั้งคู่ แต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือสิ่งที่แถมมาด้วยสำหรับตัว Apple Pencil รุ่นที่ 1 นะครับ จะมีตัวหัวสำรองมาให้ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ที่ใช้ชาร์จร่วมกับสาย Lightning มาให้ด้วยนะครับ ราคาถูกกว่าแต่มีของแถมเยอะกว่านะครับ จริงๆตัว Apple Pencil ในรุ่นที่ 2 น่าจะมีการแถมหัวสำรองมาให้ด้วยก็จะดีมากเลย มาดูเรื่องขนาดกันบ้างนะครับ การเปรียบเทียบ Apple Pencil ทั้ง 2 รุ่นนะครับ จะเห็นว่า Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 นอกจากกล่องบรรจุภัณฑ์จะมีขนาดที่ยาวกว่านะครับ ตัว Apple Pencil รุ่นที่ 1 ก็มีขนาดที่ยาวกว่า Apple Pencil รุ่นที่ 2 เช่นกัน ในรุ่นที่ 1 มีลักษณะกลมนะครับทำให้กลิ้งแล้วก็ลื่นได้ง่ายในขณะที่รุ่นที่ 2 แก้ปัญหาตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว โดยมีด้านหนึ่งที่แบนนะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อและการชาร์จแบตเตอรี่ก็แตกต่างกันชัดเจนนะครับสำหรับ Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 นะครับ จะต้องอาศัย Interface Lightning ในการเชื่อมต่อและการชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งเวลาถอดปลอกของตัว Apple Pencil มักจะหล่นหายอยู่เป็นประจำ ซึ่งก็ต้องเป็นสิ่งที่เพิ่มความระมัดระวังในการใช้งาน Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 มากขึ้นนะครับ สำหรับ Apple Pencil ในรุ่นที่ 2 นะครับ จะเป็นลักษณะของ Magnetic ก็คือมีการดูดติดบริเวณด้านข้างของ iPad นะครับ สามารถดูดติดลักษณะนี้และชาร์จแบตเตอรี่ ไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งถือว่าสะดวกดีนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนที่กังวลเรื่องของการหล่นหาย แต่ก็มีข้อควรระวังนะครับ หลายๆคนก็จะพบเรื่องของรอยไหม้ที่มีการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัว Apple Pencil รุ่นที่ 2 เป็นระยะเวลานานๆ มาดูเรื่องของการทดสอบการใช้งานกันบ้างนะครับ Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 ก็ถือว่ามีการตอบสนองที่ดีนะครับ ใช้งานได้อย่างลื่นไหล เราทดสอบการเขียนการระบายสีผ่านแอปพลิเคชัน Procreate นะครับ จะเห็นได้ว่ามีทั้งเรื่องของการ detect นะครับ หรือการตรวจสอบน้ำหนักมือเวลาเรากดลงบนหน้าจอ รวมทั้งเรื่องของการเอียงปากกาในมุมและทิศทางต่างๆด้วย ถือว่าทำได้ดี ทดสอบการระบายสีนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนรูปแบบของปากกาในรูปแบบต่างๆ ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับ รวมทั้งเรื่องของการทดสอบในการ เขียนข้อความต่างๆนะครับ โดยตัว Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 ก็ถือว่าตอบสนองได้ดีทีเดียวครับ การสลับเครื่องมือระหว่างปากกาและยางลบนะครับ สำหรับ Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 ยังคงต้องไปแตะที่ไอคอนปากกาและยางลบนะครับ ถึงจะทำการเปลี่ยนเครื่องมือนั้นได้ สำหรับการทดสอบการทำงาน Apple Pencil ในรุ่นที่ 2 นะครับ ในเรื่องของการระบายสี การวาดรูปต่างๆนะครับ รวมทั้งน้ำหนักมือนะครับ ก็มีคุณสมบัติที่เหมือนกับตัว Apple Pencil ในรุ่นที่ 1 นะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่จะแตกต่างกันจริงๆนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของการตอบสนองหน้าจอที่ดีกว่าในการใช้งานร่วมกับ iPad Pro ที่มีหน้าจอที่มีเทคโนโลยี ProMotion นะครับ ซึ่งมีอัตรา refresh rate นะครับที่สูงกว่า iPad รุ่นธรรมดานะครับ ก็คือมี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ทำให้การตอบสนองของตัว Apple Pencil ที่ใช้งานร่วมกับ iPad ทำได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่จะต่างกันก็คือเรื่องของความสะดวกเนี่ยนะครับ สำหรับตัว Apple Pencil ในรุ่นที่ 2 นะครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชัน Double Tap นะครับ เปลี่ยนระหว่างปากกาและยางลบได้ ก็ถือว่าสะดวกมากขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราใช้ในการวาดรูป หรือในการจดบันทึกที่ต้องการความรวดเร็ว นี่นะครับเราให้ดูเรื่องของฟังก์ชัน Double Tap ว่าเราสามารถแตะที่ปลายปากกา 2 ทีนะครับ เพื่อเปลี่ยนเครื่องมือระหว่างปากกาและยางลบ ก็เปรียบเทียบให้ดูกันตามนี้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่ตัว Apple Pencil ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ 1 หรือรุ่นที่ 2 เราก็ต้องใช้ให้ตรงรุ่นกับ iPad ที่เราใช้งานอยู่ดีนะครับ เราก็สรุปให้ดูกันตามนี้ละกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ